โอเค ในคลิปที่สามนะคะ ในหัวข้อของการวิเคราะห์การลงทุนนะคะ หัวข้อนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการดูมูลค่าของเงินตามเวลาละนะคะ มูลค่าของเงิน ตามเวลาซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับในแต่ละปีที่ มูลค่าของเงินจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งเงินที่ได้รับในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยบางทีมันอยู่ภายใต้ภาวะของปัจจัยดอกเบี้ยนะคะที่มีความแตกต่างกัน มันก็เลยส่งผลทำให้มูลค่าของเงินนั้นน่ะมันแตกต่างกันได้นะคะ มูลค่าของเนี่ยมันแตกต่างตามเวลาโดยมันมีปัจจัยนะคะทางด้านของดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยเข้ามาด้วย นะ ดังนั้นเนี่ยนะคะในการวิเคราะห์โครงการต่างๆในการลงทุนดอกเบี้ยที่แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีผลเหมือนกันนะอัตราดอกเบี้ยก็ก็มีผลนะคะดังนั้นเวลาคำนวณการวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยเราเลยจำเป็นต้องดูมูลค่าของเงินในปัจจุบันด้วย นะคะ ทีนี้มูลค่าปัจจุบันของเงินสดที่ได้รับเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณได้ตามสูตร present value นะคะซึ่งสูตรโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำการ คำนวณโดย present value จะเท่ากับ มูลค่าในอนาคตนะคะมูลค่าของเงินในอนาคตหารด้วย หนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ยกกำลังจำนวนปีก็คือ n นะคะนี่คือสูตรของการคำนวณมูลค่าปัจจุบันเนาะของอ ที่ลงทุน ในแต่ละโครงการไปนะคะอาจารย์ขอยกตัวอย่างนะคะเขาบอกว่า บริษัทแห่งหนึ่งได้รับเงินมาเมื่อ อสิ้นปีที่เก้าอ่าสิ้นปีที่เก้า สิ้นปีที่เก้าจะได้รับเงินมาเท่ากับ สามแสน ห้าหมื่น บาท นะคะซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ย นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะคะ เขาบอกว่าให้หามูลค่าปัจจุบันของเงินที่ได้รับ เราก็เอาเข้าสูตรเลยนะคะเราเราอยากรู้นะว่ามีมูลค่าปัจจุบันเท่าไหร่เมื่อในสิ้นปีที่เก้าเราจะได้รับเงิน สามแสนห้าพัน เราเลย หาค่าปัจจุบันว่าณปัจจุบันเนี้ยนะคะจะมีมูลค่าเท่าไหร่งั้นเราก็ใส่ตามสูตรเลยนะคะ present value นะคะมูลค่าปัจจุบันจะเท่ากับ เงินในอนาคตนะคะ สามแสน ห้าพัน หารด้วย หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ยกกำลัง เก้า ปี อ่า งั้นถอดสมการมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ผลของการคำนวณเท่ากับ อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก จุดเก้าศูนย์ บาท นะคะ อ่า นี่คือการคำนวณตามสูตร แต่มันมีวิธีการคำนวณแบบที่ง่ายมากนะคะ ก็คือมันมีตารางสำเร็จรูปมาแล้วเรียบร้อยเลย หนูสามารถเปิดตารางเอาค่านั้นมาคูณกับเงินในปัจจุบันได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ค่าเงินปัจจุบันเนี่ยนะคะ ตารางในการเปิดนะคะ ตารางในการเปิดเราจะเปิดตาราง เรียกว่าตารางมูลค่าปัจจุบันนะคะ ซึ่งเขาจะใช้ตารางตัวย่อว่า พี วี ไอ เอฟ นะคะ ซึ่งอยู่ในภาคผนวกของหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาราง พี วี ไอ เอฟ นี้เป็นตารางที่ ดูอัตราดอกเบี้ยและเป็นมูลค่าปัจจุบันนะคะ เรียกว่า Present Value Interest Factor นะคะ วิธีการง่ายๆ หนูก็ต้องไปเปิดตารางเลยนะคะ ในภาคผนวก พี วี ไอ เอฟ เฉยๆนะนะคะ เรารู้ว่ามูลค่าปัจจุบัน สามแสนห้าพัน นะคะ เราไปเปิดตาราง พี วี ไอ เอฟ นะคะ ที่อัตราดอกเบี้ยนะดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า และเป็นปีที่ เก้า หนูก็ไปดูตรงเลข เก้า นะคะ เราก็ไล่มาแล้ว ปรากฏว่ามันจะได้ตัวเลขแบบนี้นะคะ สามแสนห้าพัน เราก็จะคูณกับ ศูนย์จุดสี่สองสี่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ซึ่งผลของการคูณออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท จุดห้าศูนย์ สังเกตการคำนวณสองวิธีนี้จริงๆแล้วผลที่ออกมาต่างกันนิดหน่อยเองนะคะ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่นะคะ เวลาคำนวณหา present value เขาจะเปิดตารางนะคะ เปิดตารางง่ายเลย คำนวณเปิดตารางปุ๊บตอบรู้ยอดจำนวนเงินเมื่อสิ้นปีที่เก้าเลย เมื่อสิ้นปีที่เก้ามีจำนวนเงิน สามแสนห้าพัน แปลว่ามูลค่าปัจจุบันมีแค่มียอด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ แบบนี้ นี่คือวิธีการดูมูลค่าปัจจุบันของเงินนะคะ ทีนี้ในการเปิดตารางค่ะ มันจะมีอยู่สองตารางที่เราต้องอ่าต้องเปิดดูนะคะ อย่างเช่นตาราง พี วี ไอ เอฟ เนี่ย เป็นตารางที่ใช้ในการปรับมูลค่า โดยดูว่าเงิน หนึ่ง บาทนะคะ เงิน หนึ่ง บาทที่จะรับในอนาคตเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็เหมือนจากโจทย์ข้อนี้ สามแสนห้าพัน ใน เก้า ปีข้างหน้า ถามว่าปัจจุบันมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่ มันต้องไม่ถึง สามแสน อยู่แล้ว มันก็มีมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน แต่ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยด้วย อย่างโจทย์ข้อนี้ อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ บางโจทย์ อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนูก็ คูณอัตราดอกเบี้ย คืออัตราดอกเบี้ยมีผลจริงๆนะคะ ส่วนตารางที่สองที่จะคิดนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าตาราง พี วี ไอ เอฟ เอ นะคะ พี วี ไอ เอฟ เอ พี วี ไอ เอฟ เอ นี้เป็นตารางที่เขาดูมูลค่าปัจจุบันทุกๆหนึ่งบาทนะที่จะได้รับในอนาคต ซึ่งแปลว่าตาราง พี วี ไอ เอฟ เอ นี้นะคะ เราจะวัด ตัวที่เขาเขาเรียกว่ามีจำนวนเงินแต่ละปีเท่ากันอ่าจำนวนเงิน แต่ละปี เท่ากัน อ่าเราจะใช้ตาราง A ตัวนี้แหละนะ พี วี ไอ เอฟ เอ คนละคนละตารางกันนะ หยิบมาผิดนี่คำนวณผิดนะคะ อ่ะนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะใช้ข้อมูลจากตารางพวกนี้นะคะในการคำนวณวิเคราะห์โครงการลงทุนนะคะว่าเราจะใช้ เทคนิคในการคำนวณยังไงโอเค ขอเริ่มตัวเนื้อหา อันใหม่นะคะเนื้อหาอันใหม่ก็คือ เราจะทำการวิเคราะห์ โครงการลงทุน นะคะวิเคราะห์โครงการลงทุน เทคนิคที่ใช้ วิเคราะห์ โครงการลงทุน เทคนิคแรกเลยอ่าอันนี้สำคัญมากในการลงทุนไม่ว่าจะโครงการไหนก็ตามนะคะซึ่งเป็นโครงการระยะยาวเนี่ยนะคะเราต้องวิเคราะห์อันแรกเลยก็คือ ระยะเวลาคืนทุน นะคะ ระยะเวลาคืนทุนหรือภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกันก็คือ payback period นะคะ payback period เนี่ยเป็นมีการคือเรามันมันจะบอกเลยว่ากี่ปีถึงคืนทุนอ่าดังนั้นสูตรของ อ่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยก็คือจะเท่ากับเงินลงทุน อ่าเงินลงทุนสุทธิ หารด้วยผลตอบแทน จากการลงทุน นะคะ ทีนี้เขายกตัวอย่าง จาก payback period เนี่ยเราดูคือเงินลงทุนสุทธิ ลบหารด้วยผลตอบแทนจากการลงทุน โจทย์เนี่ยจะมีให้ลองวิเคราะห์อยู่สองโครงการ นะคะ ดูโครงการที่หนึ่งก่อนนะ โครงการที่หนึ่ง อ่า โครงการ A เขายกตัวอย่างเป็นโครงการ A นะคะ โครงการ A กับโครงการ B อ่ะเป็นอย่างนี้ โครงการ A กับโครงการ B นะคะ ปีที่ลงทุนนะคะ ลงทุนปีที่ศูนย์เขาเรียกว่าปีที่ศูนย์นะอ่ะลงทุน โครงการ A ลงทุนไป สองแสน โครงการ B ลงทุนไป สองแสนห้าหมื่น นะคะ ในปีที่หนึ่ง ในปีที่หนึ่งได้ผลตอบแทนกลับมานะ โครงการ A ได้ เก้าหมื่น ปีที่สอง ปีที่สาม และปีที่สี่ โครงการ A ได้เท่ากันทุกปีเลย อ่า เท่ากันทุกปีแบบนี้นะคะ แต่โครงการ B ได้ผลตอบแทนแต่ละปีไม่เท่ากันนะคะ อย่างปีที่หนึ่งเนี่ย เขาได้ผลตอบแทน หนึ่งแสน นะคะ ปีที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่น ปีที่สาม เก้าหมื่น ปีที่สี่ อ่า เพิ่มเข้ามาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอเค จะเห็นลักษณะของการลงทุนและโครงการครั้ง A กับ B ไม่เหมือนกันนะคะ ดูโครงการ A ก่อน เราจะหาระยะเวลาคืนทุนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบได้ผลตอบแทนเท่ากันทุกปีเนี่ยง่ายเลยนะคะ อ่า ง่ายเลย อ่ะ แบบ payback period นะ อ่า payback period โครงการ A ก่อนนะคะ โครงการ A A นะ อ่า ก็จะเอาผลตอบแทนค่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เงินลงทุนก่อน เงินลงทุนเราลงทุนไป สองแสน อ่า และเราได้ผลตอบแทนทุกปีเท่ากันเลย ต่อปีเขาบอกต่อปีใช่ไหม โครงการ A ได้เท่ากันทุกปีหาร เก้าหมื่น ง่ายๆเลย ตอบ สองจุดสองสอง ปี ง่ายไหมคะ แค่นี้เอง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่หรอกค่ะ ผลตอบแทนที่ได้มาในแต่ละปีมันไม่ ไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย อ่า เราก็ต้องมาดูเนาะ อ่า มันก็จะเป็นเหมือน มันจะเป็นถัวเฉลี่ยนะคะ ดูของ B นะคะ ของ B นะ เขาก็จะ ดูแบบนี้ค่ะ นะคะ โครงการ B เนี่ยแปลว่าปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง เขาจะได้ผลตอบแทนมา หนึ่งแสน บาท นะคะ หนึ่งแสน บาท ปีที่สอง ได้ผลตอบแทนมา แสนสอง นะคะ แล้วก็ ปีที่สาม คือตอนนี้เราได้เท่าไหร่ละ สองแสนสอง โครงการ B ลงทุนไปเท่าไหร่ สองแสนห้า นะ โครงการ B ลงทุนไป สองแสนห้า นะคะ สองแสนห้า ตอนนี้ปีที่หนึ่งคืน หนึ่งแสนละ ปีที่สองคืน แสนสอง เป็น สองแสนสอง ละ เหลืออีก สามหมื่น บาท ใช่ไหมคะ จะครบ สองแสนห้า ดังนั้นเราจะอยู่ตรงนี้ อ่า ครบ สองแสนห้า แล้ว แปลว่าคืนทุนตอนนี้ แต่ทีนี้ มันก้ำกึ่งใช่ไหม สองปีเนี่ยมันเต็ม มันเต็มปี สองปี แต่ปีที่สามเนี่ยนะคะ มันจริงๆมันได้ เก้าหมื่น เนาะ ผลตอบแทนได้ เก้าหมื่น แต่เนี่ย สามหมื่น เขาก็คุ้มทุนละ ดังนั้นเลยต้องมาทำเป็นการถัวเฉลี่ยนะคะ ดูซิว่า อ่า ระยะเวลาคืนทุน สอง ปีเต็มเนี่ย เราได้แล้วเรียบร้อย ดังนั้นถัวเฉลี่ย สามหมื่น นะคะ ใน เก้าหมื่น เก้าหมื่น มาจากไหน เก้าหมื่น มาจาก นี่ไง นี่คะ มาจากปีที่สามตัวนี้ ที่เขาได้ เก้าหมื่น ตรงนี้ นะคะ อ่า สามหมื่น คูณ เก้าหมื่น นะคะ ถูกปะ อ่า <laughs> นะคะ แล้วก็ คูณด้วยสอง อุ้ย นะ คูณด้วยสองปี นะคะ อ่า ดังนั้นมันก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่นะ สองปีสี่เดือน นะคะ ถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ไหม เทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่า อ่า ว่าช่วงตรงเนี้ย ว่าช่วงตรงที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เนี่ย สีเขียวเนี่ย มันจะเป็นกี่เดือนนะคะ เราสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะ อ่า เทียบแบบนี้ได้ ก็คือ ถ้า เก้าหมื่น เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ ถ้า เก้าหมื่น เนี่ย คิดเป็น สิบสอง เดือน ก็คือทั้งปีเลย ก็คือตัวนี้ที่ที่บอกไฮไลท์สีเขียวเนี่ยนะคะ เก้าหมื่น คิดเป็นทั้งปีคือในปีที่สามคิดเป็น สิบสอง เดือน และถ้าเป็น สามหมื่น บาทล่ะ ถ้าได้ สามหมื่น บาทเนี่ยจะคิดเป็นเท่าไหร่นะคะ นั้นก็จะเป็น สิบสอง คูณ สามหมื่น หารด้วย เก้าหมื่น อันนี้ต้องเป็นเลข สิบสอง นะ สิบสอง คูณ สาม หาร เก้า ก็ได้ สี่ เดือน อันนี้ไม่ใช่คูณ สอง คูณ สิบสอง นะคะ อ่า เป็นแบบนี้ ที่มาของ สี่ เดือนเนี่ย ก็คือการคำนวณ สี่ เดือนเนี่ย ก็คือการคำนวณจากตัวนี้ เทียบบัญญัติยางนะคะว่า เก้าหมื่น เนี่ย ก็คือ สิบสอง เดือน เก้าหมื่น มาจากไหน เก้าหมื่น มาจากตัวนี้ อ่า ก็คือยอดที่ได้ผลตอบแทนตรงนี้ เก้าหมื่น ครบ หนึ่ง ปีนะคะ อ่า แล้วก็มาเทียบบัญญัติยางว่า เก้าหมื่น เนี่ย มันคือ สิบสอง เดือนนะ แต่ถ้าคำนวณแค่ สามหมื่น ตัวนี้นะคะ จะเทียบเป็นกี่เดือน คูณแล้วก็ได้ สอง ปี สี่ เดือน ผลของคำตอบจะพบว่านะคะ โครงการไหนน่าลงทุน โครงการไหนน่าลงทุนดี เราก็ดูเอาที่เขาเรียกว่า อ่า payback period เร็วที่สุด โครงการ A ทำ สองจุดสอง ปีได้เงินคืนแล้ว แต่โครงการ B ค่ะ โครงการ B ทำงาน โอ้ย สองปี สี่ เดือนถึงจะคุ้มทุน ถามว่าโครงการไหนดี คำตอบก็คือ โครงการ A ดีกว่า ถูกต้องไหมคะ เพราะได้ผลตอบแทนกลับมาคืนเร็วกว่า อ่า นี่คือวิธีการหาแบบ payback payback period นะคะ โอเค แบบที่สอง อ่า payback period จบแล้วนะคะ เราเลือกโครงการที่หนึ่ง เดี๋ยวโจทย์นี้ยังคงตามไปเรื่อยๆนะ นะคะ แบบที่สองเราจะดูอัตราผลตอบแทนทางการบัญชี ขอต่อเลยนะคะ อัตราผลตอบแทนทางการบัญชี อัตราผลตอบแทนทางการบัญชีจะมีสูตรง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอากำไร จากการดำเนินงาน ถัวเฉลี่ย หารด้วยเงินลงทุน สุทธิ นะคะ อ่ะ โครงการ A กับ B อ่ะยังเป็นโครงการเดียวกันนะ โครงการ A นะคะ กำไรจากการดำเนินงาน ถัวเฉลี่ยนะคะ หารด้วยเงินลงทุนสุทธิเนาะอ่ะนั้นโครงการ A นะคะ มันจะมี ผลตอบแทนที่เท่ากันทุกปีเลยอ่าผลตอบแทนนะ เท่ากันทุกปีเลยคือปีละ เก้าหมื่น โจทย์เดิมนะคะ ปีละ เก้าหมื่น นะคะ เขาบอกว่ามีการหักค่าเสื่อมราคานะคะ หักค่าเสื่อมราคา นะคะ สี่ปีเนาะอ่ามูลค่าของเครื่องเครื่องจักรที่ซื้อมาอ่า สองแสนหารสี่ปีแปลว่าค่าเสื่อมราคาต่อปีเนี่ย ห้าหมื่น บาท อ่า ดังนั้นจะพบว่าผลตอบแทนที่เราได้ เก้าหมื่น เราหักค่าเสื่อม ห้าหมื่น แปลว่าเราได้กำไร นะคะ กำไรต่อปีเนี่ยจะได้เท่ากับ สี่หมื่น บาท อ่า เราก็มาคำนวณตามสูตรเลยนะคะ ตามสูตรก็คือเอากำไรหารด้วยเงินลงทุนอ่า เราก็ของ A นะ กำไรก็จะเป็นกำไร สี่หมื่น นะคะกำไร สี่หมื่น กำไร สี่หมื่น หารด้วยเงินลงทุน สองแสน ใช่ไหมคะ เราลงทุนไป สองแสน ของโครงการ A นะ ลงทุนไป สองแสน คูณ หนึ่งร้อย อืม นะคะ เรากำลังหาอัตราก็เลยต้องคูณ หนึ่งร้อย นะคะ คำตอบก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถือเป็นอัตราที่เป็นผลตอบแทนทางการบัญชี ถ้าได้อัตราสูงยิ่งดี อ่า เรามาดูโครงการ B นะ ว่าโครงการ B เนี่ยจะได้อัตรา เท่ากับ ยี่สิบ หรือว่าน้อยกว่า ยี่สิบ หรือสูงกว่า ยี่สิบ เดี๋ยวดูอีกที ถ้าได้น้อยกว่า ยี่สิบ เนี่ย ไม่ดีเลย เราจะเลือกโครงการ A นะคะ อ่า นี่คือตัวที่เราต้องคำนึงนะ นะคะ เราดูผลตอบแทน ดูกำไร นะคะ แล้วก็ดูเงินลงทุน แต่สูตรก็คือเอากำไรหารด้วยเงินลงทุน กำไรหารด้วยเงินลงทุนนะคะ มาดูโครงการ B บ้าง โครงการ A นี่คือเป็นโครงการที่มันเท่ากันทุกปีมันง่ายเนาะ คิดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นโครงการ B เนี่ย ในแต่ละปีมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ละปีไม่เท่ากัน โครงการ B เนี่ยลงทุน ลงทุนไป สองแสนห้าหมื่น นะคะ สองแสนห้าหมื่น ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคานะคะ ก็คือ อ่า เวลาคิดค่าเสื่อมราคา อ่า เขาลงทุนไป สองแสนห้าหมื่น หาร สี่ ปีเนาะ ก็จะได้เท่ากับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะ อ่า ดังนั้นมันจะมีเงินลงทุน มีค่าเสื่อมราคา เขาจะทำการคิดกำไรในแต่ละปีนะคะ คิดเป็นปีๆเลย อ่า ดังนั้นปีที่หนึ่งของ B นะคะ เอ่อ เขาได้ผลตอบแทน ผลตอบแทน หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทตัวนี้หักค่าเสื่อม หกหมื่นสองพันห้าร้อย ดังนั้นปีที่หนึ่งจะได้กำไรนะคะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ทำเป็นอย่างนี้ค่ะ ปีที่สองได้เงินมาแสนสอง เพราะมันไม่เท่ากันทุกปีเนาะ อ่า หักด้วยค่าเสื่อม หกหมื่นสองพันห้าร้อย จะได้กำไร ห้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ปีที่สาม อ้าว ได้มา เก้าหมื่น หักค่าเสื่อม หกหมื่นสองพันห้าร้อย จะได้กำไรอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และปีที่สี่นะคะ ได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หักค่าเสื่อมราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อย ดังนั้นได้กำไร สี่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ กำไรสุทธิที่เขาได้ทั้งหมด สี่ ปีจะได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นะคะ หลังจากนั้นเราจะเอา เอ่อ ตัวกำไรที่ได้เนี่ยค่ะ มาถัวเฉลี่ย สี่ ปีนะคะ หาร สี่ ปีเนาะ อ่า หาร สี่ ปี ดังนั้นจะได้เท่ากับปีละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เราก็เอามาเข้าสูตร กำไรที่ได้หารด้วยเงินลงทุนนะคะ ของ B นะ กำไรที่ได้ อ่า ขอ ขอเป็นสูตรตรงนี้ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ กำไรที่ได้หารด้วยเงินลงทุน สองแสนห้าหมื่น คูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้คำตอบเท่ากับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะพบว่าโครงการ B เนี่ย ได้ผลตอบแทน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่โครงการ A ได้ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูแค่นี้ก็รู้ใช่ไหมคะว่าเราควรจะลงทุนโครงการไหน โครงการ A ถูกป่ะ เพราะได้ผลตอบแทนจากการ จากทางบัญชีเนี่ยสูงกว่านะคะ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ นะคะ โอเค อ่ะ งั้นคลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ